สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้นะครับรีโวไทยลีกมีคิกออฟกันประจำสัปดาห์เป็นนัดที่ 21/30 นะครับผมวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 นะครับ เมื่อวานนี้มีคิกออฟเป็น 1 คู่นะครับประจวบ FC ต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโรนะครับแหมโค้ชเตี้ยไม่ได้ทำให้ผิดหวังครับชนะไป2-0นะครับทำให้ลำดับของประจวบเนี่ยหนีตกชั้นขึ้นมาสักหนึ่งลำดับครับแต่ยังอยู่ในโซนตกชั้นอยู่นะครับ ประจวบแข่ง 21 ชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 10 มีอยู่ 19 แต้มเนี่ยโค้ชเตี้ยทำดีมากเลย 5 นัดหลังแพ้แค่นัดเดียว นอกนั้นชนะ 2 เสมอ 2 นะครับนี่ไปแพ้เมืองทองอ่ะ ต่อไปนะครับ ทีม โปลิศเทโรจะลงมาโซนตกชั้นแทนนะครับ 5 นัดเนี่ยแพ้ 4 เสมอ 1 เก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับอยู่ลำดับที่ 14 ครับเหนือประจวบอยู่แต้มเดียวนะครับ ก็แข่ง 21 ชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 11 นะครับ 20 แต้มนะครับในโซนตกชั้นเนี่ยต้องไล่มาตั้งแต่นู่นแล้วฮะนครปฐมจนถึงตราดนะฮะ23 แต้มถึง 18 แต้มไม่ห่างกันเลยนะครับเนี่ยทีมเหล่านี้ต้องหนีโซนตกชั้นให้ อย่างจ้าละวันพันตูเลยครับ โอ้แต่เชื่อว่าทีมใหญ่ๆน่าจะผ่านได้เนาะเช่นชลบุรีโปลิศ แล้วก็สุโขทัยน่าจะอยู่ได้เนาะ นี่คือ คู่แรกนะครับ ของเมื่อวานนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับคู่ที่2นะครับเชียงรายยูไนเต็ดกวางซงนะครับต้อนรับการมาเยือนของแบงคอกนะครับดูเชียงรายนะครับกวางซงนะครับกวางซงเนี่ยสะดุดมาเรื่อยๆเลยนะครับจากลำดับที่ 5 ลงมาอยู่ที่ 7 แล้วครับแข่ง 20 ชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 6 นะครับมีอยู่ 26 แต้มนะครับสถิติ 5 นัดหลังเนี่ยเก็บได้ 5 แต้มนะครับ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับอยู่ลำดับที่ 7 นะครับ ครับ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับแหมสะดุดมาเยอะเลยครับจาก 5 นัดเนี่ยเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวเสมอ 2 นะครับแพ้ 2 นะครับ ก็คาดว่าโค้ชเดอะแบนเนี่ย ทำ ACL ด้วยแล้วก็มาทำทัวร์นาเมนต์ ACL ด้วยแล้วก็มาทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยก็อาจจะพะวงหน้าพะวงหลังเลยอยู่อันดับที่ 3 กันจากลำดับที่ 1 นะครับ แข่ง 19 ชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 2 นะครับมีอยู่ 39 แต้มนะครับอยู่ลำดับที่ 3 หากชนะนัดนี้ก็จะขึ้นไปเป็นที่ 2 นะครับ ติดตามชมกันนะครับผม คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไป BG ต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัยนะครับ BG เนี่ยยังอยู่ที่ 4 อย่างเหนียวแน่นเลยครับหลายสัปดาห์แล้วก็ยังอยู่อย่างเงี้ยนะ ไม่ปังครับฤดูกาลนี้ไม่ปังถึงแม้ว่าจะมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมอยู่ที่นั่นหลายๆท่านนะครับไม่ว่าธีรศิลป์ชนาธิปน่าว่าจะไม่สมบูรณ์คิดว่าไม่สมบูรณ์ วันนี้พบกับสุโขทัยนะครับ BG อยู่ลำดับที่ 4 นะครับแข่ง 20 ชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 4 มี 34 แต้มนะครับ จากสถิติ 5 นัดหลังเนี่ยแหม ว่าเก็บได้ 5 แต้มนะครับมี 34 แต้ม มาเจอกับสุโขทัยนะครับที่ ฟอร์มขอให้ร้อนแรงขึ้นนะครับแข่ง20ชนะ6เสมอ5แพ้9อยู่ลำดับที่10นะครับ สถิติ5นัดหลังเนี่ยก็เท่ากันเลยกับ BG เก็บได้5แต้มนะครับชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับ มี23แต้มนะครับ ต่อไปนะครับราชบุรีพบกับลำพูนวอริเออร์ราชบุรีเนี่ยเหนียวแน่นนะครับสุดยอดนะครับเป็นทีมที่ณขณะนี้นี่ปังที่สุดแล้วแหละ อยู่ลำดับที่5นะครับเนี่ยอยู่ลำดับที่5แข่ง20ชนะ8เสมอ5แพ้7นะครับมีอยู่29แต้มนะครับสถิติ5นัดหลังชนะ4เสมอ1สุดยอดครับ แล้วก็มาดูลำพูนวอริเออร์นะครับ ก็ติดราชบุรีครับอยู่ลำดับที่6โค้ชกามาทำดีมากเลยครับสถิติ5นัดนะฮะชนะ4แพ้1นะครับแข่ง19ชนะ8เสมอ4แพ้7มีอยู่28คะแนนนะครับสำหรับลำพูนวอริเออร์นะครับ การท่าเรือนะครับ20นาฬิกาของวันนี้นะครับต้อนรับการไปเยือนของอุทัยธานีนะครับ สถิติของการท่าเรือนะครับ5นัดหลังไม่แพ้เลยนะครับชนะ3เสมอ2มีอยู่40แต้มอยู่ลำดับที่2นะครับแข่ง20ชนะ12เสมอ4แพ้4นะครับ40แต้มนะครับ ก็ต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานีโอ้โหถ้าจะแบเบอร์ครับการท่าเรือน่าจะแบเบอร์ อุทัยธานีเนี่ยอยู่ลำดับที่13นะครับเหนือโซนตกชั้นอยู่1แต้มนะครับอยู่1ลำดับแข่ง20ชนะ5เสมอ6แพ้9นะครับ มี21แต้ม5นัดหลังนี่เก็บได้แค่3แต้มนะครับคาดว่านัดนี้น่าจะเป็นของการท่าเรือนะครับ ต่อไปนะครับนครปฐมพบกับตราดนะครับ นครปฐมเนี่ยอยู่ลำดับที่9นะครับ ก็ยังต้องดิ้นรนอยู่นะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ย ในทีมที่จะหนีตกชั้นเนี่ย ต้องเหนือ8ขึ้นไป ต้องเหนือ8ขึ้นไปสถิติ5นัดหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไม่ชนะเลยเสมอ4แพ้1นะครับมี23แต้มแข่ง20ชนะ5เสมอ8แพ้7นะครับอยู่ลำดับที่9ครับนครปฐมนะครับ วันนี้ต้อนรับการเบียร์ของตราดนะครับตราดนี่เป็นบ๊วยแล้วหลังจากที่ประจวบชนะโปลิศเทโรเมื่อวานนี้นะครับ ตราดอยู่ลำดับบ๊วยนะครับลำดับที่16นะครับมี18แต้ม แข่ง20ชนะ4เสมอ6แพ้10นะครับสถิติ5นัดหลังเก็บได้2แต้มแพ้3นัดนะครับ ต่อไปนะครับชลบุรีต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือว่าแต่ก่อนเนี่ยถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์มากซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เลยนะครับเนี่ย ชลบุรีเนี่ยอยู่ลำดับที่11นะครับโค้ชเฮงทำทีม5นัดเนี่ย ชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับมี21แต้มนะครับแข่ง20ชนะ5เสมอ6แพ้9นะครับอยู่ลำดับที่11ยังต้องหนีโซนตกชั้น อยู่นะครับผม ต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งสถิติ5นัดชนะรวดเลยครับแข่ง20ชนะ13เสมอ6แพ้1นะครับ45คะแนนนำโด่งเป็นจ่าฝูงนะครับทิ้งรองจ่าฝูงการท่าเรืออยู่5แต้มนะครับ คู่สุดท้ายของอาทิตย์นี้ครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับกิเลนผยองต้อนรับการมาเยือนของจงอางผยองเช่นกันนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ เมืองทองอยู่ลำดับที่8นะครับมี25แต้มนะครับสถิติ5นัดหลังแพ้2ชนะ2เสมอ1นะครับนัดล่าสุดชนะนะครับ แข่ง20ชนะ7เสมอ4แพ้9นะครับอยู่ลำดับที่8นะครับแหมต้องเอาใจช่วยเชียร์แอร์ก็เชียร์เมืองทองแต่ไหนแต่ไรแหละ ต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่นขอนแก่นอยู่ลำดับที่12นะครับเหนือโซนตกชั้นอยู่2ลำดับนะครับมี21แต้มห่างจากโซนตกชั้นอยู่1แต้มนะครับสถิติ5นัดหลังชนะ1แพ้2เสมอ2นะครับแข่ง20ชนะ4เสมอ9แพ้7นะครับ21คะแนนนะครับอ่ะติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับสำหรับ ฟุตบอล ลิโวไทยลีก1นะครับผมซึ่งนัดนี้แหม ก็ค่อนข้างจะเห็น ชัดๆแล้วแหละวับวับแวมแวมนะครับ ของเส้นทางของแชมเปี้ยนนะครับ ก็ตารางนะครับแอดเอาไว้อยู่หลังคลิปนะครับ สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ